สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้เราก็เอ่อ มาเซ็นทรัลครับ พอดี เป็นวันว่างๆอีกหนึ่งวัน ก็วันนี้เราจะมาหาซื้อของกันนะครับ ก็ผมมี เอ่อแผนจะทำ เป็นฟิตเนสในบ้านนะครับ ก็ตอนเนี้ยก็ กำลังคิดอยู่เลยว่า จะทำเป็นแนวไหนดี ผมก็พยายาม หาของที่แบบมันจำเป็นก่อนนะครับ ก็เช่นพวกดัมเบล เอ่อเก้าอี้แล้วก็ น่าจะเป็น พวก หญ้าเทียมหรือว่าพวกแผ่นรองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเซ็นทรัลเลย ครับทุกคนก็หลังจากที่เราไปสอบนายร้อยจปรมาครับ ผลก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สรุปไม่ติดนะครับ ก็ น่าจะเรียนม หก ต่อครับ ตอนนี้ เพราะก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน น่าจะรอสอบเป็นนายสิบนะครับ ก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีก็คือ ผมได้อยู่กับเพื่อนต่อ ข้อเสียก็คือ ไม่ติดนั่นแหละครับ ตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ทู เอ็น นะครับทุกคน ก็ หาของแป๊บหนึ่ง เราก็เข้าไปเดินดูข้างในมา มันไม่มีของที่เราต้องการเว้ยทุกคน ก็คือตอนแรกอ่ะเราจะมาหาของไปทำคลิปอ่ะ เป็น เป็นพวกเกม เอ่อ เกมกระดาษอะครับ แต่เหมือน บี ทู เอส เขาเอาออกครับ เพราะว่าเขาทำใหม่ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน กับเราอาจจะไปหาพวก ดูราคาของในฟิตเนสนะครับ แบบ ที่มันเป็นอุปกรณ์อะเพราะว่า เราจะได้ กะงบถูก เราจะได้เตรียมเงินมาถูกนะครับ ก็ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆก่อน ก็เราเพิ่งนึกได้ครับว่ามันมีชั้นหนึ่งเป็นชั้นของเล่น เอ่อ เราก็จะขึ้นไปตรงนั้นเลย ก็ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งแล้ว มีแต่ของกินนะครับทุกคน หาบันไดก่อน บันไดอยู่ตรงนู้น ก็วันนี้กายแกนนะครับ เขา เขาไปกิน กินอะไรปิ้งย่างมาครับ หรือว่าบาร์บีคิวอะไรไม่รู้ของเขาเอ่อเขาก็ชวนไปนะครับ แต่ว่า เอ่อ ทุกทีกลับดึกนะครับ ผมก็เลยไม่ไปครับวันนี้ ก็เลย มาถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ น้องก็น่าจะ น่าจะยังไม่ตื่นครับ เพราะว่า ผมดูจากสตอรี่เมื่อคืนน่าจะนอนประมาณตีสามครับทุกคนเราก็จะมาดูโซน ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ก็ ดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ Fitness ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เราเห็นแต่ รองเท้ากับพวก อุปกรณ์กอล์ฟนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ข้างใน ครับตอนนี้เราก็อยู่โซน กีฬาแล้ว ก็ตอนนี้เราก็มาดูของครับ ก็ตอนนี้เราก็เห็นเป็น ลูก ลูกบอลครับ กับมีสายยืด สายยืดราคาสามร้อยห้าสิบ คิดว่าต้องใช้นะครับ อันนี้ความยาว สองร้อยแปดเซนติเมตรนะครับ ครับ อันนี้ เอ่อ ที่ปูนะครับ แบบเอาไว้ยืดร่างกาย ผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกันอย่างไร สองร้อยเก้าห้า นี้ กับสิ่งที่เราต้องใช้อันนี้แหละทุกคน โอ้ รวมก่อน เท่าไหร่ละ อันนี้ สามพัน สามเก้าศูนย์ศูนย์ เอ๊ะ สามเก้าเก้าศูนย์ครับ แล้วก็บวกกับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ โหห้าพันกว่าละ ดูก่อนว่างบเราจะพอไหม กับอันนี้เสื่อปู ไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงครับ อันอันนี้นิ่มมาก แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ผืนใหญ่ อันนี้ออกแข็งๆนะครับ อาจจะแตกต่างกันที่ความนุ่มนะครับ นี่ อันนี้เราน่าจะซื้อ ห้าเก้าศูนย์ครับ เฮ้ย เป็นแสนแล้ว จะบ้าเหรอ อ่า ตอนนี้ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ที่เราต้องซื้อคร่าวๆนะครับ โหจะเป็นหมื่นละ เดี๋ยวเราไปดูเทียบกับข้างนอกนะครับทุกคน เอ่ออันนี้ที่เราต้องซื้อสายรัด สามห้าศูนย์ เฮ้ย ไม่ใช่ลืมบวก ตอนนี้หกพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ลู่วิ่งตอนนี้ที่เห็นที่ถูกที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น เอ่อ ตัวนี้ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นี่ไงน้ำหนัก เนี่ยที่เราต้องซื้อเพิ่มทุกคน อันเนี้ย บวกไปอีก หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เฮ้ยเก้าศูนย์ดิ ตอนนี้เจ็ดพันแปดร้อยสิบแล้วครับ เดี๋ยวอ๋ออันนี้ห้ากิโลอันนี้เจ็ดจุดห้าบวกไปอีกแปดร้อยห้าสิบนะครับ อันนู้นเท่าไหร่เอ่ย อ๋อเขาย้ายมามันไม่มีราคาแปะ ดัมเบล คิดว่าเราน่าจะทำ พองบพออยู่ครับ ก็น่าจะมี แผนซื้อเร็วๆนี้เรามีงบอยู่ประมาณหมื่นนะครับ ตอนนี้ก็แปดพันกว่าละ ก็ลู่วิ่งน่าจะเอาไว้ทีหลัง แต่ดึงท่อผมยังคิดอยู่เลยจะทำยังไงอะ เฮ้ย มันมีอันนั้นอีกครับทุกคน บาร์ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะทุกคน เขาไม่ติดราคาไว้อ่ะ นี้ไม่รู้ จะซื้ออะไรเพิ่มครับ อันนี้เรายังไม่รู้เลยเอาไว้ทำอะไร ก็เดี๋ยวเราไปดูของชั้นบนกันต่อนะครับทุกคน ครับทุกคนเราก็อยู่โซนของเล่นแล้วนะครับตอนนี้ เราก็ ดูของที่จะ เอาไปใช้ถ่ายคลิปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกโมเดล ใช่โมเดล ปืน เออเขาเรียกว่า ปืน Nerf นะครับ เขามาทำอะไรกันไม่รู้ครับทุกคน เยอะมาก นี่ก็เป็นเลโก้แล้ว เลโก้นะครับทุกคน อ๋อนั่นไง เราเจอแล้ว มันยังไม่มีที่เราต้องการครับทุกคน มีแต่ หมากลุก มันจะไม่มีจริงๆหรอครับทุกคน หมากฮอนหมากลุก เกมงูนะครับ ใช่เกมงู อันนี้เป็นของเล่นผู้หญิงครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับผม ครับทุกคนก็ ตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์อาหารครับ มันก็อาจจะมืดนิดนึงครับ พอดีผมมานั่งตรงที่มันมืดอ่ะ ก็ ที่เราเดินดูนะครับของเล่น มันไม่มีของที่เราจะใช้ทำคลิปเลยเว้ยทุกคน ตอนนี้เราก็จะพยายามหาร้านของเล่นครับ เดี๋ยว คิดว่านะครับแผนที่จะทำ ฟิตเนสในบ้านน่าจะ น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าคำนวณดูแล้วของของเบื้องต้นอ่ะ จะเป็นแค่ดัมเบล กับเก้าอี้ แล้วก็เป็นพวกเอ่อแผ่นรองครับ ก็คิดว่า งบน่าจะถึงอยู่ครับทุกคน เพราะตอนนี้เราก็ อ่า ร้านของเล่นในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เรามาดูกันว่า มันจะมีที่ไหนครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาทำอะไรกันครับทำไมคนมานั่งเยอะ เดี๋ยวนะ เราจะไปหาร้านของเล่นได้จากที่ไหนครับทุกคน เอาใกล้ๆ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับทุกคน
Two thousand years later.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านส่งเลยนะครับ ตอนนี้ร้านส่งของเล่นครับ เราก็จะเข้าไปดูข้างในกันเลย มาดูกันดิบูเลโก้นะเอ้ยไม่ใช่ เอ่อเบเบดหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ เอ่อ ถึงน่าจะโซนเลโก้นะครับอันนี้ อืม ของที่เราต้องการ อันนี้ Baby Crystal ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ เจอแล้วหนึ่งอัน จิ้งจกเนี่ยทุกคน เอาไปแกล้งคนอื่นดีกว่า เขาอาจจะ ลูกแก้วจัมโบ้นะครับ จิ้งจก เราก็มาเจอโดมิโนนะครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับทุกคนตอนนี้หาอยู่ อืม ใช่ไหมเนี่ย อันนี้เกมอะไรไม่รู้อะ ตอนนี้ได้จิ้งจกกับโดมิโนนะครับ ดูกันว่าเราเราจะทำอะไรอีก หาไม่เจอทุกคน อ๋อมันยังมีโซนด้านหลังอีกหรือเปล่าเข้าไปได้ไหม มันจะอยู่นู่น นี่ เริ่มมีเรื่อยๆแล้วทุกคน มันต้องเป็นเลขเหรอ ซุปเปอร์บิงโก ขอดูหน่อย โอ้ มันอยู่ ต่ำมากเลย เราเข้ามาดูเรื่อยๆละ มันอาจจะมีนะครับทุกคนแต่เราอาจจะมองข้าม เราตอนนี้เราดูให้ละเอียดก่อน จะได้ซื้อที่นี่เลย หาต่อก่อนครับทุกคน ข้างหลังเหมือนจะไม่ใช่เกมกระดานแล้วนะ หาไปเรื่อยๆก่อน เราดูไม่ละเอียดเองมั้งทุกคน ดูก่อน อันนี้มันก็ลึกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นโซนปืนครับ อืม ก็มี สองอย่าง เราอยากเล่นเป็น เอ่อ อะไรอะ โอ ที โอ ที โอ หรือ โอ ที อะไรเนี่ยครับ ลืมชื่อ ของญี่ปุ่นอะ เริ่มร้อนแล้วทุกคน หาไม่เจอ ไม่ใช่หัวร้อนครับ อากาศร้อน เบเบด น่าจะแค่นี้แหละครับทุกคน มันไม่มีอะไรแล้วอะ หาไม่เจอ เดี๋ยวออกไปจ่ายตังค์กันเลย ดูว่าเท่าไหร่ ครับทุกคนก็ได้มาที่เรียบร้อย เราก็หมดไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ เอ่อ โดมิโนห้าสิบจิ้งจกห้าสิบแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้แหละมั้ง ร้อยห้าสิบนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ อันนี้ เอ่อ น่าจะเป็นวาดรูปผมนะ ก็ผมเป็นคนชอบ ลุกแต่ก่อนผมนะ จะเป็น เอ่อ เสื้อยืดกางเกงยีน เพราะยืมเงินแล้วไม่คืนด้วย แล้วก็ หลายๆคนอาจจะเข้าข้างฝั่งนู้นมันแบบ ผมเป็นคนนิ่ง ผมก็ออกมาครับ ผมมาอยู่กับกลุ่ม กลุ่มเด็กเรียนละ คืออันนั้นอะ เอาตรงแล้วทุกคนคือแบบตอนที่ผมอยู่นั่นอะ งานอะไร อะเงินอะช่วยกันออก แต่งานผมกับเพื่อนเพื่อนสนิทผมอะตอนนั้นอะทำกันอยู่สองคนอะนอกนั้นมันก็นั่งเล่นกัน